ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงวิวัฒนาการของวาฬตัวน้อยนะครับ เชื่อว่าเช้านี้นะครับตื่นขึ้นมาหลายๆคนหลายๆท่านที่เป็นชุมชนของ Luna Classic ก็คงจะออกไปทำงานกันด้วยความรอยยิ้มที่เต็มเปี่ยมนะครับเพราะว่าตื่นเช้ามาเนี่ยตลาดก็เขียวขึ้นมาทันตาเลยครับโดยเฉพาะในส่วนของ Luna Classic แล้วก็ในส่วนของ USTC นะครับก็ ขึ้นติดฮอตในส่วนของ Binance เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ กำไรสูงสุดของ Binance ครับก็ยังติดในส่วนของ USTC นะครับเป็นอันดับหนึ่งนะแล้วก็ Luna Classic เนี่ยก็อยู่ที่อันดับที่สี่นะครับ โดยนะครับในส่วนของ USTC เนี่ยก็บวกขึ้นมาที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็ Luna Classic เองก็บวกขึ้นมาที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับวันนี้ แล้ววันนี้ครับก็ยังมีข่าวดีจาก Binance นะครับ โดยในส่วนของ Binance เนี่ยจะเพิ่มนะครับคู่เทรด แล้วก็จะเพิ่มในส่วนของเอ่อ leverage ของที่ผมได้รายงานไปเมื่อวานถูกไหมครับ วันนี้ก็จะเพิ่มในส่วนของคู่เทรด USTC นะครับ เพิ่มขึ้นเนาะ โดยจะมีคู่เทรดเป็น เอฟ ดี ยู เอส ดี นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ที อาร์ วาย นะครับ ในส่วนของ Spot เนาะ ก็จะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ สามสิบ ในเวลา แปดนาฬิกา ยู ที ซี นะครับ ก็ ถือว่าการเพิ่มคู่เทรดเนี่ยก็จะทำให้ในส่วนของมีอิสระ แล้วก็มีเสถียรภาพมี volume เพิ่มมากขึ้นในส่วนของ USTC นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เม็ดเงินจากหลายๆที่จากเม็ดเงินหลายๆสกุลหลั่งไหลเข้ามาที่ USTC เพิ่มมากขึ้นเองครับ ก็อาจจะเป็นนะครับเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ในส่วนของตลาดของเทอร่าเช้านี้เนี่ยแม้กระทั่งวันนี้จนถึงตอนนี้นะครับ ที่ผมทำคลิปอยู่เนี่ยก็ยังเขียวไม่หยุดเลยครับ และก็ในส่วนของ Binance นะครับ ก็ไม่ใช่แค่เหรียญของ USTC เท่านั้นนะครับ บี ที ซี นะครับ บี เอ็น บี หรือ Ethereum ก็บวกขึ้นมาเหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นนะครับ ในส่วนของสัปดาห์สุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะขึ้นนะครับ เดือนถัดไปคือเดือนธันวาเนาะ หลายๆคนก็ใจจดใจจ่อที่จะให้ถึงปลายเดือนเร็วที่สุดแล้ว เพื่อที่จะรู้จะรอรุ้นนะครับว่าในส่วนของ bitcoin เนี่ยจะพุ่งไปได้ไกลแค่ไหนสำหรับของปลายเดือนที่จะถึงนี้นะครับ และเพื่อนะครับเป็นการติดตามข่าวสารของ Luna Classic เองนะครับ ก็ ในช่วงเจ็ดวันที่ผ่านมานะครับ มูลค่าการซื้อขายเนี่ยของเหรียญ Luna Classic นี่ก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสาม พันล้านดอลลาร์ในช่วงเจ็ดวันที่ผ่านมาเนาะก็ในระบบ Ecosystem ของ Cosmos เนี่ยก็ถือว่ายืนอยู่นะครับอันดับที่สี่เลยนะครับ ในส่วนของ USTC เนี่ยก็อยู่ที่อันดับที่สองเท่านั้นเองอยู่ที่ประมาณ สองจุดเก้าแปด พันล้านดอลลาร์นะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับที่มี volume การซื้อขายมากขนาดนี้ ต่อมานะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องดีๆนะครับ จากเครือข่ายเทอร่านะครับ ก็ในส่วนของ เทราพอร์ตนะครับก็ได้นะครับมีการนะครับรายงานออกมาว่าตอนนี้สามารถที่จะซื้อขายในส่วนของเหรียญ Luna Classic นะครับผ่าน Google Play แล้วก็หรือบัตรเครดิตได้โดยตรงแล้วนะครับโดยผ่านในส่วนของ Terraport Finance นะครับโดยไม่จำเป็นจะต้องไปผ่านเครือข่ายไปผ่านเด็กอะไรต่างๆนานาครับแล้วก็มีค่าคอมมิชชั่นที่ค่อนข้างจะต่ำมากครับโดยการซื้อขายโดยตรงเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพตัวอย่างขึ้นให้ดูนะครับก็ถือว่าเป็นการพัฒนาในส่วนของการจ่ายเงินในการซื้อ Luna Classic แบบนี้เพราะว่าในส่วนของโฟกี้เองนะครับก็มีเหมือนกันเนาะโดยเฉพาะในส่วนของ Amazon ก็มีเหมือนกันนะครับโดยการซื้อขายในส่วนของเหรียญโทเค็นหรือว่าเหรียญคริปโตโดยตรงนะครับก็เป็นสิ่งที่ บ่งบอกนะครับว่าระบบนิเวศของ Luna Classic ก็ ค่อยๆนะครับได้รับการฟื้นตัวค่อยๆได้รับการปรับปรุงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับและแถมยังตอนนี้นะครับในส่วนของ Luna Classic เองเนี่ยก็ขึ้นมาอยู่ที่อันดับที่เจ็ดสิบเอ็ดของตลาดโลกคริปโตแล้วนะครับก็ถือว่า กำลังคืบคลานเข้าสู่นะครับมูลค่าตลาดประมาณ หนึ่งพัน ล้านนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ แสดงความยินดีกับชุมชน Luna Classic ที่อดทนกันมาถึงทุกวันนี้นะครับที่ก้าวผ่านตลาดในส่วนของตลาดหมีสีแดงมาได้อย่างแบบโอ้โหถือว่าถ้าเกิดคุณมาถึงจุดนี้ได้ถือว่าคุณแกร่งเป็นคนที่อดทนเป็นคนที่แบบ ไม่ยอมแพ้จริงๆนะครับสำหรับในส่วนของตลาด Luna Classic ใครๆก็บอกว่าตายแล้วนะครับแต่สุดท้ายก็ยังไม่ตายนะครับก็เหมือนเป็นคอซอมบี้นะครับเป็นอมตะกันแล้วนะครับตายก็คือไม่มีวันตายนั่นเองครับก็รอลุ้นต่อไปครับว่าเขาจะไปยืนอยู่ที่อันดับต้นๆ top สิบ top ยี่สิบได้หรือเปล่านะครับก็ภาวนาให้เป็นแบบนั้นครับเพราะว่าหลายๆคนหลายท่านผมเชื่อว่าน่าจะรอโอกาสที่จะให้เขากลับไปยืนอยู่ที่ top สิบ top ยี่สิบเนี่ยรอกันไม่ไหวแล้วนะครับและข่าวต่อมาครับก็เป็นข่าวในส่วนของ Cristiano Ronaldo นะครับที่ในส่วนของมีการโปรโมท Binance เนาะไม่ว่าจะเป็น เอ็น เอฟ ที หรือก็แล้วแต่นะครับในส่วนของ รัฐบาลสหรัฐเองนะครับก็ได้ฟ้องโรนัลโดครับในข้อหา การโปรโมท Binance ครับเพราะว่า Binance ก็โดนคดีไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับที่ซีซี่นะครับก้าวลงจากตำแหน่งแล้วก็โรนัลโดเองก็โดนหางเลขไปด้วยนะครับที่ มาเป็นส่วนร่วมหรือเป็นส่วนหนึ่งในส่วนของการโปรโมทเนาะที่จริงแล้วก็มีได้หลายกระดานครับที่ใช้ในส่วนของนักเตะดังๆนักกีฬาดังๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปาเกียวที่จับมือกับโฟกี้ shiba อินุจับมือกับในส่วนของเอ่อนักออกแบบแฟชั่นชั้นนำนะผมจำชื่อไม่ได้เนาะก็ในส่วนของคุคอยหรือแล้วแต่ต่างๆเองก็มีการเรียกตัวคนดังๆเนี่ยมาเป็นเอ่อพรีเซนเตอร์ในส่วนของ เอ็น เอฟ ที หรือในส่วนของเสื้อหรือโลโก้อะไรอย่างเงี้ยครับก็คาดว่านะครับน่าจะไม่มีอะไรทำแล้วครับในส่วนของรัฐบาลสหรัฐเนาะที่จะต้องการหาเงินเข้ากระเป๋าเนาะก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ชาวคริปโตก็คงจะบอกว่าน่าจะไร้สาระนะครับคือถ้าเกิดจะฟ้องโมโซขนาดนี้คงต้องเอ่อไม่มีใครกล้าออกมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้แบรนด์อะไรสักแบรนด์หนึ่งเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าแบรนด์นั้นจะโดนฟ้องและจะมาโดนเราหรือเปล่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าหงุดหงิดใจพอสมควรเหมือนกับแบบ ฟ้องมั่วฟ้องด่าไปอย่างเงี้ยนะครับเพื่อที่จะเป็นการ debuff ในส่วนของตลาดไม่ให้มันร้อนแรงเนาะและต่อมาครับก็เป็นข่าวสำคัญที่ทุกคนต้องฟังเลยนะครับสำหรับใครที่มีในส่วนของ บี ยู เอส ดี นะครับในส่วนของ List Stablecoin ของ Binance นะครับที่เขาบอกว่าจะประกาศยุตินะครับการสนับสนุนในส่วนของ บี ยู เอส ดี ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นไปแล้วก็ที่จะถึงนี้นะก็ใครที่มีเหรียญเหลือหรือใครที่ยังไม่ได้แปลงก็สามารถแปลงไปเป็น เอฟ ดี ยู เอส ดี ได้หรือแปลงไปเป็นในส่วนของ บี เอ็น บี หรือแปลงไปเป็นเหรียญอะไรก็แล้วแต่นะครับก็สามารถแปลงได้เพราะว่าถ้าเกิดหลังจากนี้คุณก็จะไม่สามารถที่จะแปลงเหรียญได้แล้วนะเพราะว่าเขาจะในส่วนของเอ่อเลิกใช้เลิกสนับสนุนนะครับเพราะว่าที่มันโดนคดีไปอะเนาะก็ถือว่าสำหรับใครที่มีครับเป็นเศษเล็กเศษน้อยก็สามารถไป convert ในส่วนของโปรแกรมของ Binance ได้ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์หรือมือถือนะครับสามารถ convert เศษเล็กๆน้อยๆให้กลับมาเป็นเอ่อ บี เอ็น บี หรือว่ากลับมาเป็นเอ่อ USDT ได้นะครับก็ใครมีนะครับก็รีบทำนะครับเดี๋ยวกันลืมนะครับแล้วจะมาเสียดายนะครับว่าเอ่อตอนนั้นไม่น่าที่จะลืมเลยนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับเตือนเพื่อนๆชาวคริปโตและข่าวต่อมาครับสยามบล็อกเชนนะครับได้รายงานว่านะครับจำนวนผู้ถือ bitcoin ในระยะสั้นนะครับร่วงแตะจุดต่ำสุดในรอบสิบปีนะครับสะท้อนให้เห็นความเชื่อมั่นในระยะยาวเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ปกติแล้วนะครับเพราะว่าเอ่อถ้าเกิดมีการคิดว่า bitcoin จะราคาขึ้นหรือว่ามีผู้ถือระยะยาวมากขึ้นเนี่ยนั่นหมายความว่าจะมีการเทขาย bitcoin น้อยลงนะครับเพราะว่าในส่วนของการเล่น short หรือว่าเล่นระยะสั้นเนี่ยจะก็จะน้อยลงด้วยทำให้ปริมาณ bitcoin ที่อยู่ในกระดานหรือว่าในในส่วนของ ห่วงโซ่ต่างๆเนี่ยมันน้อยลงแล้วก็จะทำให้ในส่วนของ bitcoin หายากมากขึ้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับโอเคเรามาดูกันเลยในส่วนของจำนวนผู้ถือ bitcoin ในระยะยาวครับมีการถือครองเหรียญมากกว่านะครับหนึ่งร้อยสิบห้าวันที่เขาวัดนะนะครับเพราะว่าในส่วนของการถือระยะสั้นระยะยาวเนี่ยเขาจะดูที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าวันขึ้นนะครับในส่วนของใครนะครับที่ถือหนึ่งร้อยสิบห้าวันขึ้นจะถือว่าเป็นผู้ที่ถือ bitcoin อยู่ในระยะยาวนะครับก็คือ แอล ที เอช ส่วนใครที่ถือน้อยกว่าหนึ่งร้อยสิบห้าวันจะถืออยู่ในหมวดของ เอส ที เอช นะครับก็คือระยะสั้นเองครับแต่ว่าตอนนี้ในส่วนของ Bitcoin เนี่ยก็หลั่งไหลนะครับออกไปอยู่ในส่วนของ Cold Wallet หรือว่าในส่วนของเอ่อ MetaMask หรือว่าในส่วนของกระดานต่างๆมากมายครับเพราะว่าในส่วนของกระดานที่อยู่ในส่วนของ Binance หรืออะไรเองก็ออกไปถึงหมื่นกว่า Bitcoin ตั้งแต่ในส่วนของที่ ซี ซี โดนฟ้องร้องนะครับและตอนนี้นะครับในส่วนของปริมาณ Bitcoin ที่มีการถือ holder ทั้งหมดครับที่วัดนะครับในส่วนของปีนี้ตลอดระยะเวลาสิบปีที่ผ่านมานะครับ ก็พบว่านะครับในส่วนของผู้ถือลดลงมาแล้วนะครับในส่วนของระยะสั้นเนาะก็รอนะครับรอฟังข่าวดีว่าหลังจากนี้นะครับจะมีการเทขายน้อยลงไหมนะครับจะทำให้ bitcoin หายากมากขึ้นหรือเปล่าจะทำให้ ในส่วนของ Bitcoin เนี่ยพุ่งขึ้นไหมหลังจากที่มีการอนุมัติในส่วนของ Bitcoin Spot อี ที เอฟ เนี่ยจะทำให้ปริมาณการความต้องการ Bitcoin เนี่ยเพิ่มขึ้นขนาดไหนครับอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันตอนต่อไปครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับปริมาณ Bitcoin ที่ถืออยู่กับผู้ถือระยะยาวครับอาจจะกลายเป็นเศรษฐีเลยก็ว่าได้ครับสำหรับคนที่มี Bitcoin อยู่ตั้งแต่ตอนที่เขาลงไปที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เนาะก็ถือว่าคนที่ซื้อได้ราคานั้นก็ถือว่าเป็นคนที่มองกันไกลแล้วก็เห็นจังหวะที่ดีนะครับก็ขึ้นอยู่กับในส่วนของสูตรแล้วก็ในส่วนของเทคนิคของแต่ละคนนะในการเข้านะบางคนอาจจะได้ราคาที่สูงกว่านิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าตอนนี้ Bitcoin ก็อยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน แล้วก็คิดว่าถ้าเกิดไปไกลถึง หกหมื่น ได้เหมือนเดิมหรือไปไกลถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์ได้เหมือนเคที่วูดพูดก็ สามหมื่นแปดพัน นี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ไม่ได้แพงเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย